โอมชานติ วันนี้วันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกชายโชว์พ่อ ให้ละเลิกการทำตามคำบงการจิตใจของลูก และทำตามสีหมัด เพียงเท่านี้ลูกก็จะสามารถเปิดเผยหรือโชว์พ่อได้ คำถามลูกคนไหนที่พ่อนั้นปกป้องได้อย่างแน่นอน คำตอบลูกผู้ที่ซื่อสัตย์ แน่นอนได้รับการปกป้อง ถ้าใครไม่ได้รับการปกป้อง จะต้องมี ความผิด ชนิดใดชนิดหนึ่ง ซ่อนอยู่ภายในเขา การขาดการศึกษาหรือการมีความสงสัยหมายถึงการมีความผิดอันใดอันหนึ่งอยู่ภายในตัวเขา มายาต่อมาก็จะขัดขวางแล้วทำให้เขาล้มลง คำถาม มายาเป็นแม่เหล็กอยู่กับลูกคนไหน คำตอบมายาจะเป็นเหมือนกับแม่เหล็กกับผู้ที่ถูกดึงดูดมาโดยความงามของเธอ ลูกผู้ที่ทำตามสีหมัดจะไม่ถูกดึงดูด สาระของคุณธรรมจุดแรก ผู้เดียวที่กำลังสอนลูกคือพ่ออันไม่มีขีดจำกัดผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรู้ด้วยตัวของท่านเอง อย่าได้มีความสงสัยใดๆเกี่ยวกับสิ่งนี้ จงละเลิกการพูดโกหกและหลอกลวงและ เก็บชาร์จของลูกไว้ด้วยความซื่อสัตย์ อย่าได้อยู่ในสำนึกล่างหรือเป็นผู้ทรยศ จุดที่สอง จงเอาละครไว้ในสติปัญญาของลูก และจงมาเป็นผู้ที่อ่อนหวานและอ่อนโยนอย่างมากๆ เหมือนกับพ่อ อย่าได้โชว์ความอวดดีใดๆ หยุดทำตามคำบงการของตัวลูกเอง แล้วทำตามคำสั่งชี้แนะอันสูงส่งของพ่อ พรขอให้ลูกนั้นคงอยู่อย่างดูดซับในความรักกับพ่อผู้เดียว และขณะเดียวกันเป็นอิสระจากแรงดึงดูดทั้งหลาย และไปถึงจุดหมายปลายทางของลูก บัพดาดานั้นเอาลูกๆนั่งอยู่บนตักแห่งความรักและความร่วมมือของท่าน แล้วก็พาลูกไปสู่จุดหมายปลายทาง นี่ไม่ใช่หนทางที่จะต้องตรากตรำแต่เมื่อบางคนนั้นไปสู่ ถนนข้างๆแทนที่จะไป ทางถนนไฮเวย์ พวกเขาก็ก้าวห่างออกไปไกลจากจุดหมายปลายทางของเขา แน่นอนต่อมาพวกเขาก็จะต้องเพียรพยายามที่จะต้องหันกลับ หนทางที่จะทำให้ตัวลูกเองปลอดภัยจากการตรากตรำก็คือการคงอยู่อย่างดูดซับในความรักของผู้เดียว ทำทุกสิ่งในขณะที่ดูดซับอยู่ในความรักกับพ่อผู้เดียวแล้วลูกก็จะไม่เห็นสิ่งอื่นใด ลูกนั้นจะเป็นอิสระจากแรงดึงดูดทั้งหลายได้ คติพจน์ จงให้ประสบการณ์ในโชคแห่งความสุขของลูกผ่านใบหน้าและการกระทำของลูก อัตถะโอมชานติ